สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เรามีหัวข้อน่าสนใจมากๆเลยค่ะ เป็นเรื่องใกล้ตัวที่เอ่อหลายคนน่าจะเคยเจอกัน
ครับผม
คือพฤติกรรมเดี๋ยวค่อยทำค่ะ หรือที่เรียกว่าการผัดวันประกันพรุ่ง ซึ่งเราจะคุยกันโดยอิงมุมมองส่วนหนึ่งจากหนังสือพรุ่งนี้ก็สายเสียแล้วค่ะ
ครับ เป็นหนังสือที่น่าสนใจมากครับเรื่องนี้
ใช่ค่ะ เหมือนจะเป็นเรื่องเล็กๆ น้อยๆนะคะ แต่พออ่านดูแล้วเนี่ย โหมันกระทบเยอะกว่าที่คิดนะคะ ไม่ใช่แค่เรื่องงานอย่างเดียว
ครับผม จริง ๆ มันโยงไปถึงสุขภาพ การเงิน ความฝัน ความสัมพันธ์ เอ่อ ได้หมดเลย
นั่นสิคะบางทีคำว่าเอาไว้ก่อนคำเดียวเนี่ยมันอาจจะแบบส่งผลเสียระยะยาวได้เลย วันนี้เราเลยอยากจะมาลองทำความเข้าใจกันหน่อยค่ะว่าทำไมเราถึงชอบผัดผ่อนนัก ทั้งๆที่ก็รู้อยู่แล้วว่าผลมันไม่ค่อยดี และหนังสือเล่มนี้เขามีมุมมองหรือว่าทางออกอะไรเสนอไว้บ้างคะ
ครับ หนังสือเขาเริ่มได้น่าสนใจมากนะครับ เขาใช้ภาพเปรียบเทียบเอ่อที่เรียกว่าปรากฏการณ์กบต้ม หรือ boiling frog กันนะครับ
กบต้ม ยังไงคะ
ก็คือเปรียบเหมือนเราเป็นกบที่อยู่ในหม้อน้ำอุ่นๆ แล้วน้ำมันค่อยๆร้อนขึ้นทีละนิด จนเราชินไปเอง
อ๋อ
ครับ ชินกับปัญหาเล็กๆ น้อยๆ หรือพฤติกรรมเสี่ยงๆ ที่เราทำซ้ำๆ จนสุดท้ายมันสายเกินแก้ไปแล้วอะ
นึกภาพออกเลยค่ะ
อย่างในหนังสือมีเคสคุณเอกที่ทำงานหนักพักผ่อนน้อย คือมีสัญญาณเตือนสุขภาพเล็กๆ น้อยๆ มาตลอด แต่ก็เอ่อละเลยไปเรื่อย
ผลัดไปก่อน เดี๋ยวค่อยดูแลตัวเองอะไรแบบนี้
ๆ ใช่ครับ สุดท้ายก็จบลงด้วยภาวะหัวใจวาย หรืออย่างคุณนนท์ที่ติดกับดักหนี้บัตรเครดิต
อ๋อ อันนี้เจอบ่อยเลยค่ะ จ่ายขั้นต่ำไปเรื่อย
ครับ หนังสือชี้ว่านี่ไม่ใช่แค่เดี๋ยวค่อยจ่ายเต็มนะครับ แต่มันคือการที่เราเอ่อประเมินต้นทุนของการรอคอยต่ำเกินไป
ๆ อืม
ไม่ทันคิดว่าไอ้ดอกเบี้ยทบต้นเนี้ยมันกัดกินอนาคตเราไปแค่ไหนแล้ว
ฟังดูน่ากลัวเหมือนกันนะคะ คือปัญหาใหญ่มันไม่ได้มาตูมเดียว แต่ค่อยๆ เคลือบคลานเข้ามา แล้วอย่างกรณีคุณแอนล่ะคะ ที่ฝันอยากเป็นนักเขียน มีไอเดียเต็มไปหมดเลย แต่ไม่เริ่มสักที อันนี้หนังสือว่าไงคะ
คุณแนนนี่เป็นตัวอย่างคลาสสิกเลยครับ ของสิ่งที่หนังสือเรียกว่ากับดักความสมบูรณ์แบบ หรือ perfectionism trap
กับดักความสมบูรณ์แบบ
ครับ คือการรอให้ทุกอย่างมัน perfect ก่อน รอให้พร้อมสุดๆก่อน แล้วค่อยลงมือทำ
ซึ่งความพร้อมนั้นอาจจะไม่เคยมาถึง
ใช่เลยครับ อาจจะไม่มีวันนั้นจริง ๆ แล้วปัญหาที่ลึกลงไปกว่านั้น ที่หนังสืออธิบายไว้ก็คือกลไกทางจิตวิทยา ที่เราเรียกว่าความลวงของอนาคต หรือ future discounting
ความลงของอนาคต
ครับ คือสมองเราเนี่ย มันให้น้ำหนักกับความสุขหรือความสบายในปัจจุบันมากกว่าผลลัพธ์ดีๆ ในระยะยาว แบบเทียบกันไม่ติดเลย
อ๋อ หมายถึงเราเลือกที่จะไม่เริ่มเขียนวันนี้ เพราะมันดูยาก ดูเหนื่อย ถึงแม้ว่าการได้เป็นนักเขียนในอนาคตมันจะดีมากๆก็ตาม
ถูกต้องครับ เรายอมแลกความฝันระยะยาวเพื่อเลี่ยงความลำบากเล็กๆ น้อยๆ ในวันนี้ แล้วหนังสือก็ยังพูดถึงเรื่องสำคัญอีกเรื่องคือกรอบความคิดหรือ mindset ด้วยครับ
Mindset นี่เกี่ยวกับการผัดวันประกันพรุ่งยังไงคะ
เกี่ยวมากเลยครับ คือคนที่มี fixed mindset หรือเชื่อว่าความสามารถเรามันมีเท่านี้แหละ เปลี่ยนไม่ได้ ก็จะไม่กล้าลองอะไรใหม่ๆ กลัวล้มเหลว
อือฮึ
เหมือนคุณต่อในหนังสือที่มั่นใจในวิธีทำงานแบบเดิมๆ ไม่ยอมเรียนรู้เทคโนโลยีใหม่ สุดท้ายองค์กรก็มองว่า เออเขาไม่จำเป็นแล้ว
โห น่าเสียดายนะคะ
ครับ ตรงข้ามกับคนที่มี growth mindset ที่เชื่อว่า เฮ้ย เราพัฒนาได้ เรียนรู้ได้ คนกลุ่มนี้จะกล้าลอง กล้าทำ กล้าพลาดเพื่อเรียนรู้ ซึ่งหนังสือย้ำว่า mindset แบบนี้นี่แหละ ที่จะช่วยให้เราก้าวข้ามการผัดวันประกันพรุ่งได้
ประเด็น mindset นี่น่าสนใจมากค่ะ แต่ก็แอบคิดว่าในชีวิตจริง การจะเปลี่ยน mindset ที่เราเป็นมานานๆเนี่ย มันจะง่ายจริงเหรอคะ หนังสือมีแนวทางปฏิบัติให้ไหมคะ
หนังสือไม่ได้บอกว่ามันง่ายนะครับ แต่เขาเสนอว่าจุดเริ่มต้นสำคัญคือ การลงมือทำเล็กๆก่อนเลย ไม่ต้องรอให้ mindset เปลี่ยนปุ๊บปั๊บแล้วค่อยทำ
อ๋อ เริ่มจากการกระทำก่อน
ใช่ครับ ซึ่งก็นำไปสู่กลยุทธ์ที่เขาแนะนำอย่างเช่น การเริ่มเล็กๆ ด้วยกฎ สอง นาที หรือบางทีก็กฎ ห้า นาที
กฎ สอง นาที ห้า นาที คือยังไงคะ
คือถ้ามีงานอะไรที่ใช้เวลาทำไม่เกิน สอง หรือ ห้า นาทีเนี่ย ให้ทำทันทีเลย อย่ารอ
อ๋อ
หรือถ้าเป็นงานใหญ่ก็ตั้งเป้าแค่ว่า ขอทำแค่ ห้า นาทีแรกก่อนก็ได้ หนังสือเน้นว่าเป้าหมายหลักของกฎนี้จริง ๆ ไม่ใช่แค่เคลียร์งานเล็ก ๆ นะครับ แต่เป็นการทำลายแรงต้านในการเริ่มต้น
เข้าใจแล้วค่ะ ไอ้ความรู้สึกขี้เกียจตอนแรกสุดนั่นแหละ ตัวปัญหาเลย
ใช่ครับ พอเริ่มได้นิดนึงแล้ว มันเหมือนมีโมเมนตัมให้ไปต่อได้ง่ายขึ้น แล้วก็มีเทคนิคอื่นอีกอย่างแบ่งย่อยหรือ chunking
ซอยงานใหญ่ให้เป็นชิ้นเล็ก
ครับทำให้มันดูน่ากลัวน้อยลง จัดการง่ายขึ้น หรือการตั้งวันครบกำหนดเวลาปลอม
ๆ deadline ปลอม
ครับ ตั้งให้เร็วกว่า deadline จริง เพื่อสร้างแรงกดดันเชิงบวกให้ตัวเองนิดหน่อย แล้วก็การหาเพื่อนร่วมเป้าหมาย หรือ accountability partner ก็ช่วยได้เยอะครับ
มีคนคอยตามงาน คอยเชียร์
ประมาณนั้นครับ มันช่วยเรื่องความรับผิดชอบได้ดีเลย
พอพูดถึงการลงมือทำทำให้นึกถึงอีกเคสในหนังสือเลยค่ะ เรื่องคุณกวินกับคุณพ่อ ที่เขามีเรื่องขัดใจกันเล็กๆด้วยน้อย แต่คุณกวินก็ผัดวันประกันพรุ่งไปเรื่อยๆ ไม่กล้าคุย จนเอ่อไม่มีโอกาสได้คุยอีกเลย เรื่องนี้สะท้อนอะไรได้บ้างคะ
โอ้โห เคสคุณกวินนี่ตอกย้ำประเด็นสำคัญของหนังสือเลยครับ คือบางครั้งเนี่ยความเสียหายที่มันร้ายแรงจริง ๆ มันไม่ได้เกิดจากความผิดพลาดที่เราทำลงไปนะแต่มันเกิดจากการที่เราไม่ลงมือแก้ไขให้ทันเวลา
ค่ะ
การผัดวันประกันพรุ่งเรื่องสำคัญสำคัญอย่างการขอโทษ การเคลียร์ใจเนี่ย มันสร้างบาดแผลที่อาจจะเอ่อรักษาไม่ได้เลย
อืม จริงด้วยค่ะ
มันแสดงให้เห็นชัดเลยครับว่าต้นทุนของคำว่าเดี๋ยวค่อยทำเนี่ยมันสูงกว่าที่เราประเมินไว้เยอะมากจริงๆ
ค่ะ
สรุปแล้วนะครับ หนังสือพรุ่งนี้ก็สายเสียแล้วเนี่ยพยายามจะชี้ให้เราเห็นภาพรวมว่า ไม่ว่าจะเป็นปัญหาใหญ่ ๆ ที่เราเจอวันนี้ ทั้งเรื่องสุขภาพหนี้สิน ความสัมพันธ์ หรือแม้แต่ความฝันที่ยังไปไม่ถึงไหน
ค่ะ
ทั้งหมดเนี้ยมันเคยเป็นแค่เรื่องเล็กน้อยมาก่อน ที่เราอาจจะเลือกมองข้ามไป หรือแค่ผลัดมันออกไปก่อน
อืม
การลงมือทำตั้งแต่วันนี้เลย แม้จะเริ่มได้แค่นิดเดียว หรือมันยังไม่สมบูรณ์แบบเลยก็ตามเนี่ย มันก็ยังดีกว่าการรอคอยความพร้อม ที่เราก็ไม่รู้ว่ามันจะมาถึงเมื่อไหร่ หรืออาจจะไม่มาถึงเลยก็ได้
เป็นบทสรุปที่ฟังแล้วต้องกลับมามองตัวเองเลยค่ะ ชัดเจนมากๆค่ะ ขอบคุณมากนะคะสำหรับข้อมูลเชิงลึกวันนี้
ยินดีครับ
แล้วก็อยากจะฝากคำถามทิ้งท้ายไว้ให้ลองคิดตามกันดู จากสิ่งที่เราคุยกันวันนี้นะคะ ลองถามตัวเองดูว่ามีอะไรที่เราลึกๆ ก็รู้ว่าควรจะทำได้ตั้งนานแล้ว แต่ก็ยังไม่ได้เริ่มหรือเปล่า
ครับ
ถ้าไม่ใช่วันนี้ แล้วเราจะรอถึงเมื่อไหร่ เพราะบางทีนะคะ เวลาที่ดีที่สุดในการลงมือทำอะไรสักอย่าง มันอาจจะเป็นตอนนี้เดี๋ยวนี้เลยก็ได้ค่ะ